ว่าสิเอา เอาเอาซ้ายเอาหยังมาเอา มาเฮ็ดกับว่ามาเฮ็ด โอ้ยยอดผักบุ้งไหม เอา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  เล่นอะไรดี จะเล่นอะไรดีลูกดูดิ โอ้ แมว อันนี้เป็นบ้านของเล่นไปแล้ว เอาเก็บของเก็บของใส่ใส่ใส่ลังเลยเราไปเล่นทางโน้นกัน เอาไปเล่นหน้าบ้านกันเลย เออไปเล่นสายหน้าบ้านกันเร็ว ไปเก็บเก็บใส่ พาน้องเก็บใส่ลูก ขี้เกียจ คนบอยู่กับขี้เกียจ ผมจะเอาบ้านไปเล่นด้วยเหรอ ผมจะเอาบ้านไปเล่นด้วยใช่ไหม
ตัว
บอกยายบีมาเมียนไห ถุงนั้นไม่ต้องเอาลูกเอาใส่นี่เอาใส่ลังนี่ ถุงนั้นมันเป็น เออมันมีกีตาร์ด้วยใช่ไหมเออไปรถเอาไปรถ เอาเอาเอาใส่ถุงดำก็ได้ลูกเปลี่ยนใจละ เออ เนี่ยยกครัวไปด้วยเนี่ย เก็บช่วยพี่หน่อย เก็บช่วยพี่หน่อย เอานี่มีไฟอยู่นี่ ใครเอาไฟไปทำไมเนาะนี่เนาะ เอ้ยเยบีอย่าบอกว่าเยบีเอาไปชาร์จโทรศัพท์นะเนี่ย จ้ะ เอาไปไหม
เอาไป นี่น้องเออก็โน่
เอาไปไปถือของเล่นไปไปพอละ ยายไปใส่ให้ ไป ไปยกไปเลยลูก ลมวอยวอย เอา ไม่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  ไม่ไม่นู่นสายยางอยู่ทางนู้นตรงนี้ไม่ได้